ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตึ๊กตั๊กมักจก เอากากน้ำไว้จะเลี้ยงปลาพี่น้อง คนขับ ช่วงนี้คนขับงงๆ เศร้าๆ เองไป
อันนี้ขับเองเลยนะครับผู้ชม มื้อนี้ท้องฟ้าสดใสเลยครับ มื้อนี้ตึกตักมักจกกะขับรถเทรลเลอร์มาเอง เอารถลงเองนะครับ อากาศแจ่มใสเลยมื้อนี้ ท้องฟ้าสดใส แดดฮ้อนจักหน่อยเด้อ เริ่มแดดแล้วครับ เดี๋ยวผมสิไปเอาอันนี้ขึ้นก่อนนะครับ เอาตัวนี้ไปใส่บ่ได้เนาะบัดนี้ เอาเสีย ตายแล้วบัดนี้ จั่งใดวะ เป็นนำหยังเนาะนี่เนาะ หน้ารถเด้อครับ หางอีกข้างหนึ่งมันคือเอาขึ้นบ่ได้วะ ได้ยินบ่นี่ หางอีกข้างหนึ่งมันเอาขึ้นบ่ได้แหม ขึ้นมาอยู่หน้ารถ พู้นนะครับ ผมวิทยุไปหาตึกตักมักจก เอารถไปไว้พุ้น สิไปขุดสระอยู่มุมพุ้นเด้อ นี่ขึ้นได้ข้างเดียวเด้อครับ <laughs> บ่ฮู้ว่ามันต้องเฮ็ดจั่งใด ช่วงนี้ฝนกำลังตก ก็มีคนเริ่มไถนาแล้วครับ หว่านข้าว อันนี้น่าจะเป็นไถฮุดมั้ง บ่ทันได้หว่านข้าวดอก แต่ว่าบางหม่องก็หว่านแล้ว ก็แค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องตึกตักมักจก ติดตามผมได้ชมอยู่ช่องซีบายเด้อครับ ก็ฝากคุณผู้ชมติดตาม วันนี้ก็ลาไปก่อน เพราะว่าแดดร้อนๆ บ่ฮู้ว่าสิจั่งใดต่อเด้อครับ สวัสดีครับผม